ต้นนี้นะครับคนไทยนิยมเรียกว่าคล้าขุนแผน บางครั้งก็อาจจะเรียกว่าคล้าเสน่ห์ขุนแผน หรือคล้าขุนแผนเรียกทรัพย์ เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมเมตตามหานิยมและเรียกทรัพย์ รูปทรงของใบมีลักษณะค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นรูปรีปลายใบเรียวแหลม โคนใบมนหรือกลม สีสันด้านบนมีสีเขียวเข้มสดนะครับเงางาม แล้วก็มีลวดลายริ้วสีขาวหรือสีครีมหรือสีชมพูอ่อน สีของใต้ใบนะครับก็เป็นสีม่วงแดงหรือม่วงเข้มนะครับ ก็สีสันสวยงามและโดดเด่นมาก คล้าขุนแผนนี้เป็นพืชที่ชอบแสงสว่างรำไรนะครับ ก็ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดๆหรือแสงแดดโดยตรงนะครับ ดินควรชุ่มชื้นนะครับ แต่ก็ไม่ควรแฉะนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ชอบความชื้นสูง ควรพ่นละอองน้ำที่ใบเป็นประจำนะครับ เพื่อเพิ่มความชื้นให้กับใบของคล้าขุนแผน ปัญหาที่พบบ่อยๆนะครับ ก็คือปลายใบเป็นสีน้ำตาล อาจเกิดจากความชื้นไม่พอ หรือน้ำประปาอาจจะมีคลอรีนมากไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นใบเหลืองก็อาจจะเกิดจากการรดน้ำมากเกินไป ดินแฉะนะครับ หรือน้อยเกินไปดินแห้ง แล้วก็ลวดลายซีดจางก็อาจจะเกิดจากการได้รับแสงแดดมากเกินไป ก็ใครชอบลองไปหามาปลูกดูนะครับ เรียกว่าเป็นพืชมงคลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มความมีเสน่ห์ เหมือนกับเสน่ห์ของขุนแผนที่เรารู้จักกันดี กดติดตามช่องนี้ไว้เพราะเราจะนำความรู้ดีๆมาเสิร์ฟให้กับท่านตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ